จริงก็ไม่ได้เกิดจาก inspire อะไรขึ้นมาหรอก มันแค่รู้สึกว่าเราอะตอนที่โชคดีที่ตอนที่ไปอยู่ที่แซนฟอร์ดเนี่ยได้นิสัยอันนึงกลับมาคือนิสัยชอบอ่าน อ่านหนังสือมีเวลาเยอะก็เลือกที่จะอ่านหนังสือ แล้วพออ่านไปเอ้ยก็รู้จักตัวเองว่าเออชอบอ่านหนังสือ ก็มีหนังสือเยอะที่อ่านแล้วก็เขียนจดไว้เยอะมากแปดบรรทัดครึ่งก็เลยคอนเซปต์ตอนแรกมันก็คือว่าก็เอามาเขียนสั้นๆ เท่าที่เวลาจะมีแล้วก็เหมือนเล่าให้ตัวเองฟังเล่าให้คนรอบข้างฟังอะไรเงี้ยอันนั้นคือคือตอนที่เริ่มก็คิดน้อยกว่าเดิมเยอะมากเวลาทำอะไรสักอย่าง ถ้าพูดให้ไม่ไม่ไม่โม้มากคือไม่มีเป้าหมาย ตอนที่เริ่มทำไม่มีเป้าหมาย ขอให้ได้ทำก่อน แล้วก็ไม่มีใครห้ามทำก็ดีแล้ว ก็ทำทำไปเสร็จ มันก็จะมีคนเห็น พอมีคนเห็นก็จะมีคนชอบ คนไม่ชอบ มีคนมาช่วยเหลือ เอาคอนเทนต์เราไปทำนู่นนี่นั่น มันก็จะโตของมันแปดบรรทัดครึ่งเนี่ยมันมาคอนเซปต์ตอนแรกคือมันไม่ได้มีเป้าหมาย ขอให้มันได้ทำก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องแรกที่สำคัญมากคือทำไปก่อน เป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆชัด วันนั้นก็ขอให้มีคนอ่าน สิบ คน ยี่สิบ คน ตอนนี้ร้อย สองร้อย คนพันคน แต่ถามว่าตอนนี้เป้าหมายคือเป็นล้านไหมก็ไม่ใช่ วันนี้ก็ขอให้ได้ทดลอง ตอนนี้ก็ทำเพจ Facebook ทำไลฟ์พอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามัน plan ไหมมันไม่ได้ plan มันเป็นแค่ timing ที่เราเห็นว่าเอ้ยมันมีโอกาสเราก็ลองทำ เพราะนั้นแปดบรรทัดครึ่งจริงไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรในเชิงธุรกิจชัดเจน แต่ถามว่าทำเป็นธุรกิจได้ไหมทำได้ ถูกบางส่วน เพราะว่าพี่คิดว่าโลกใบนี้มันเหมือนคนมันไม่เห็นเราอะ พอเราทำอะไรสักอย่างแล้วคนเขาจะเห็นเราไม่ต้องคิดเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นความลับอีกอันหนึ่งของโลกใบนี้ก็คือว่าเมื่อ you ทำอะไรมันจะมีคนเห็น เมื่อมันมีคนเห็นเขาจะช่วยเราคิด เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดเองทั้งหมดตั้งแต่แรกก็ได้ เพราะว่าสิ่งนั้นส่วนใหญ่จะผิด ไอ้คนคิดเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะผิด เพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์แต่ดันไปคิดเยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยพอเราทำไปเราจะเริ่มเห็นอย่างพี่ทำแบบบรรทัดครึ่งเนี่ยก็ทำเสร็จโมเมนตัมเป็นอย่างงี้ทำแบบบรรทัดครึ่งเริ่มมีคนอ่านเริ่มมีคนอ่านเสร็จมีคนชวนไปเขียนคอลัมน์ที่มติชนสุดสัปดาห์ ทำคอลัมน์เขียนคอลัมน์เสร็จปุ๊บก็เริ่มมีคนอ่านแบบบรรทัดครึ่งมากขึ้นพี่ก็ทำ ไลน์ Ad ไลน์ Ad ออกมาก็ทำเล่นๆทำเสร็จเริ่มมีคนชวนไปบรรยายก็ไปบรรยายไปบรรยายเสร็จมีคนรู้จักมากขึ้นแบบบรรทัดครึ่งก็โตขึ้นพอดแคสต์มีคนเริ่มทำก็ทำพอดแคสต์ทำพอดแคสต์ก็มีคนมาฟังพอดแคสต์คนฟังพอดแคสต์ก็มาต่อยอด Facebook อะไรเต็มไปหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ได้ plan แต่ว่าเราเห็นโอกาส connect dot ได้ไหม connect ได้แล้วมันเหมือนที่เขาบอกอ่ะมัน connect dot backward นี่เล่าแล้วจะเท่มาก แต่วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบนั้น เออ